7 มกราคมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะรอสักครู่ <coughs> โอ้โห วันนี้ไฟดับฮะ ไฟดับก็ ว่าจะรอไฟมาก็ไม่รอแล้วไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ หลายชั่วโมงแล้ว นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดเนี่ย ไม่ทันนะฮะเพราะว่า ไม่ได้ไลฟ์สดหลัง เฉพาะกิจกาชาดเหลืออยู่3นอยที่เราจะไปกัน ก็มีนอย พิเศษกับนอย VIP นะฮะนอยพิเศษนอย VIP ที่จะไปได้ ไป3นอยไป3นอยนะไป3นอยนะครับ ทักทายครับ นะทักทายทุกท่านทุกคนที่ก็มาติดตามรับชม วันนี้คงจะมีเพื่อนบ้านฝั่งโขงด้วยนะครับในบ้านเนี่ยให้ไปแล้วนะในบ้านในกลุ่มให้ไปแล้ว คุยกัน 2-3 ชั่วโมงคุยชั่วโมงกว่าๆนะฮะในบ้าน คุณ แล้วก็คุณอาวุธนะฮะสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะ ไปดูนอยรายวันวันที่ 7 มกราคม 2569 นะครับวันนี้ เด่นอะไรบ้าง เด่นเนี่ยจะมี 8 กับ 4 นะครับวันนี้เด่น 8 กับ 4 วันนี้รู้สึกว่าในสูตรของผมนี่มี 8 เยอะเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเข้าเดินดีหรือเปล่านะครับ เด่น 8 กับ 4 นะครับ คุณอาวุธทักทายเช่นเดียวกันนะครับผมทักทายกันครับเสียงเบามากใช่ไหม เสียงเบาเหรอดังไหมฮะดังไหมผมว่า เอ๊ะผมก็พูดดังอยู่นะ อ่ะ ตอนนี้เสียงดังฟังชัดไหมตอนนี้ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ฟังเสียงเดี๋ยวผมพยายามที่พูดดังๆใครที่ฟังอยู่นะครับก็บอกด้วยนะครับเสียงเบาไหมอะไรไหม แล้วก็ คือตอนนี้ไฟดับนะฮะใช้ไฟดับ มือถือไม่แน่ใจว่าภาพจะชัดเจนหรือไม่อย่างไรปกติแล้วจะใช้ Wi-Fi อันนี้ใช้เน็ตมือถือ แต่เน็ตมือถือนี่ก็เดือนหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะ 1,300 นะครับเดือนหนึ่งของผม ของ True เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่ะ8เนี่ยประกอบไปด้วย80นะครับ80 82 89 83แล้วก็12ครับ12ทีนี้ ตัวต่อไปครับ41นะครับ41ของเลข4นะฮะ41 43 47 40แล้วก็72เนี่ยแต่ว่าผมชอบ93อยู่นะ สวัสดีเช่นเดียวกันนะครับคุณชื่ออะไรนะลืมเลย <laughs> 437ใช่ไหมเนี่ย อันนี้จริงๆเนี่ยผมชอบ93มากกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ชอบ93สุริยันบารมีแล้วก็สนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ3ตัวครับ เลข3ตัวกันบ้าง3ตัววันนี้ผมให้ไป6คู่ก็แล้วกันนะรักพี่เสียดายน้อง นะรักพี่เสียดายน้อง ก็เลยให้ไป6คู่ก็แล้วกันวันนี้ ประกอบไปด้วย792นะครับ792 792 478ครับ478ถ้าเสียงค่อยเนี่ยบอกด้วยนะครับบอกด้วย478แล้วก็930 930 930แล้วก็173 173 804 804แล้วก็497 3คู่นะ3คู่ ประมาณนี้3คู่ทีนี้มาดูตัวเน้นของเราด้วยไฟมาแล้ว ไฟเพิ่งมาฮะ <laughs> ไฟเพิ่งติดนะครับไฟเพิ่งมา ไฟดับบ่อยเหลือเกิน เน้นไปที่2ตัวนี้นะครับ83 83ก็คงจะทราบแหละเพราะว่า สไตล์ของผมจะเน้นชุดหลังนะครับจะเน้นชุดหลัง8312ครับ8312ชุดเน้นนะครับ เมื่อวานเนี่ยเข้าหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ยลืมดูแล้วเมื่อวาน8312ตัวที่3ชุดเน้นนะครับ40 40ครับ แล้วก็72วันนี้เน้นท้ายๆเลย เน้นท้ายส่วนใหญ่เลย ทั้ง4ตัว เน้นท้าย แล้วก็ตัวสุดท้าย43ครับ43 3ตัว มีชุดไหนเด่นบ้างนะครับก็จะมีชุดนี้นะ เดี๋ยว3คู่นะครับ เน้นให้3คู่ให้มา6คู่ให้กึ่งหนึ่งเดี๋ยวต่อไปต้องเอา ชุดเลข3ตัวเนี่ย6คู่นะครับเพราะต้องเน้นไปที่3คู่เช่นเดียวกันลดเหลือกึ่งหนึ่ง นะลดเหลือกึ่งหนึ่ง ตัวไหนอีกทีนี้798ไอ้ขออภัยฮะ7 792 792 792ครับ วันนี้จะโดนด่าอีกไหมน้อเนี่ย ผมไลฟ์สดทีไรนี่ มีคนมาป่วนทุกทีอ่ะ <laughs> มีคนมาป่วนทุกทีเลย ไม่รู้เป็นไร แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายตัวไหนดีเนาะเนี่ย978เดี๋ยวรอสักครู่ฮะคิดก่อนว่าตัวไหนดี จริงๆก็ชอบอยู่นะ478เนี่ย478บ่เอา478นี่แหละ มันเลือกไว้ที่ ตัวนี้แหละ เพราะว่ามีทั้ง478มันมีทั้ง2ตัวเลย แล้ว7มาใส่ เราได้คู่เด่นแล้ว จับคู่เน้นๆให้3ตัว3ตัว3คู่ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย วันนี้ก็ยังไม่ได้นอน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รายวันวันนี้ครับนอยรายวันวันที่7มกราคม2569นะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะ80 82 89 83 12นะครับ แล้วก็14 41 43 47 40 72แล้วก็เลข3ตัว792 478 930 173 803 497นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ก็คงจะ ยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสั้นๆไม่ต้องยาวมากเดี๋ยวคนมาดราม่าด่าอีก <laughs> <laughs> เดี๋ยวอารมณ์เสียฝากติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่ติดตามนะใครที่ยังไม่ติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากติดตามด้วยสุริยันบารมีนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ